ภาษีประชาชนมีความสุขจริง ได้กลิ้งไปกับแฮมทาโร่ ได้เวลานอน นอนนั้นนอนนะแฮมทาโร่ที่ในสภา
ค่ะกล่าวสวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะวันนี้หนูมาในตัวแทนของนักเรียนมัธยมนะคะในจังหวัดสงขลานะคะเป็นเด็กหาดใหญ่นี่เลยอยู่ใกล้เคียงก็มาตรงนี้นะคะก็ ขอร้องเพลงสักนิดใครเนี่ย โรงเรียนของเราน่าอยู่เอาปรบมือคุณครูใจดีทุกคนนะอ่ะเด็กๆเอ้ยอ่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆแล้วก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนต้องไปโรงเรียนต่อเจ้าค่ะแคบๆเลี้ยงกันตัวเดียว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือนะคะที่ให้มาเมื่อกี้นะคะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ทุกคนคะเด็กและเยาวชนทุกคนล้วนอยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เมื่อโตขึ้นไปบ้างก็อยากจะเป็น ตำรวจ เป็นทหารเป็นคุณครูเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยความฝันของเราก็เริ่มเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะสังคมต่างๆที่เปลี่ยนไป และคำถามต่อมาก็คือทำไมล่ะ อ่ะทำไมเราถึงต้องหยุดความฝันเหล่านี้เพราะสังคมเพราะเศรษฐกิจหรือเพราะเส้นทางที่จะไปสู่ฝันนั้นมันได้ถูก ดับลงค่ะ ทำไมมันถึงถูกดับลงล่ะคะ ถูกดับลงจนหมดสิ้นค่ะ เราไม่สามารถเห็นอนาคตของเราได้ เราไม่เชื่อว่าผู้นำประเทศจะพาตรงนี้อนาคตที่ดีตรงนี้มาให้แก่เราได้ขอเสียงหน่อยค่ะทุกคนใช่หรือไม่คะ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยพวกเราเด็กและเยาวชนจึงออกมาแสดงสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เราจะแสดงอย่างไรได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นการชูสามนิ้วเชิงสัญลักษณ์การผูกโบขาวหรือการชูกระดาษเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เราทำขึ้นมา เพื่อจะสื่อให้ทุกท่านได้รู้ค่ะให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะบอกว่าเราไม่เอา ระบบเผด็จการ เราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหมคะ ถ้าตรงนี้มันใช่และมันถูกต้องเนี่ยทำไมครูและบุคลากรในโรงเรียนถึงห้ามเราล่ะคะ ที่ไหนห้ามบ้างโรงเรียนที่ไหนห้ามบ้างตรงนี้มีเยาวชนอยู่อีกไหม ไม่มีคงจะกลับบ้านเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ต้องไปเรียน อ๋อ ถ้าทำไมตรงนี้มันถูกต้องคุณทำไมต้องมาห้ามเราตรงนี้แล้วคำว่าประชาธิปไตยล่ะที่ใส่ให้เราในวิชาเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองอ่ะหนึ่งและวิชา เอ่อต่อต้านทุจริตละ ถ้าการยืนหยัดอยู่ข้างประชาธิปไตยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะห้ามเราทำไม ถูกไหมคะ แต่คนที่สอนสิ่งเหล่านี้นะคะกลับเป็นคนที่บอกเราว่าเราชังชาติ ชังศาสนา รู้ไหมเขาเข้าใจผิดตรงไหน ทุกคนรู้ไหม การชูสามนิ้ว มีสามคนยังไง เข้ากับสถาบันเขาเลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หาว่าเราชูสามนิ้วเพื่อต่อต้านสิ่งเหล่านี้อันนี้ไม่ใช่นะคะขอให้คุณครูไปเข้าใจใหม่ไหม เข้าใจใหม่ค่ะ กระตุกกระตุกกระตุก ตรงนี้ที่เราเรียกร้องกันอยู่ก็คือหนึ่งค่ะเสรีภาพค่ะ สองค่ะเสมอภาคค่ะ สามค่ะภารดรภาพค่ะ มีแค่นี้ค่ะสามอย่างที่เราเรียกร้อง โบขาวอีก โบขาวหมายความว่าอะไรหมายความว่าความบริสุทธิ์ค่ะ นักเรียนทุกคนบริสุทธิ์นะคะเปรียบเสมือนผ้าขาว ที่ พร้อม พร้อมที่จะต้านเผด็จการ เราไม่เอาระบบนี้เราต้องการอนาคตของเราคืนค่ะ ค่ะ แต่คุณนี่มาสั่งให้เราหยุดทำการทำเหล่านี้นะคะและคุกคามเราด้วยการเมื่อเวลาเราชูสามนิ้วคุณมาตีมือเราลงบ้างล่ะ เมื่อเราใส่โบขาวติดโบขาวคุณมาลิบโบเราบ้างล่ะ เมื่อเราชูกระดาษนี่คุณก็เอาลง คุณครูกลัวอะไรคะ คุณครูกลัวอะไร คุณครูกลัวอันนี้หรือเปล่ากลัวจะเสียอำนาจในการปกครองนักเรียน ที่ห้ามแล้วไม่ฟัง โดยมาอ้างกฎโรงเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบประการมาโอ้โห เรียงซะ ไม่มีข้อไหนเลยค่ะที่ห้ามตรงนี้ ไม่มีค่ะไม่มีไปเลยแล้วนะคะไปเลยแล้ว ค่ะไม่ใช่เฉพาะการอ้างกฎระเบียบนะ มีการไปฟ้องคุณพ่อคุณแม่ด้วย ฟ้องทำไมอะ ฟ้องทำไม ถ้าฟ้องดีๆหนูก็จะได้ว่าไปแล้วว่าเออน้องนะคะมีคุณสมบัติเป็นเด็กที่ ยึดมั่นในประชาธิปไตยแต่นี่ไม่ค่ะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเรือว่าเรือ คุณพ่อคุณแม่คะ น้องมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองตรงนี้ระวังหน่อยนะคะระวังอันตรายเดี๋ยวโดน โดนเจ้าหน้าที่รัฐเขาอุ้ม และปณิสัยอะ เน่งเซย แล้วตรงนี้มันทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวอีกคุณจะพูดขึ้นมาทำไม เตือนเราดีๆก็ได้ รีบไปคุยกันนี่ค่ะ อ่ะแล้วการคุกคามตรงนี้มันไม่ใช่แค่ในโรงเรียนนะคะ เอ่อด้านนอกเรายังโดนเลยอันนี้เบาๆหน่อยเรามานินทาแล้ว ค่ะด้านนอกยังโดนค่ะเจ้าหน้าที่รัฐก็ยังตามไปเก็บภาพนักเรียนที่ออกมาแสดงจุดยืนตรงนี้ส่งนายค่ะ คุณอายไหมคะ อายไหม หนูอายนะ หนูอายนะ ไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียน อนุบาลยังไปตามถึงบ้านเลยค่ะ โอ้โห อายนะคะเนี่ยกับเด็กเล็กๆก็ยังจะเอานะ ค่ะและจากทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ที่เด็กและเยาวชนออกมาเรียกร้องทางฝั่งของคุณที่มีอำนาจอย่างเช่นกระทรวงเนี่ยได้ออกหนังสือมาวันที่ยี่สิบสิงหาคมเป็นหนังสือฉบับที่ตีกรอบให้เรานะคะได้แคบลงค่ะจากแต่แรกเราสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ในพื้นที่โรงเรียนที่ให้ความปลอดภัย แต่ หนังสือนี้มอบให้องค์กรเป็นเรื่องขององค์กรเป็นเรื่องของสภานักเรียนมาจัดการคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร ทำอย่างนี้ได้อย่างไรคะ และพวกเราเหรอคะเหมือนถูกมัดมือค่ะ ถูกมัดมือนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมปากพูดได้นะคะแต่ได้รับฟังโดยผู้ใหญ่ที่เขาไม่ได้จริงใจที่จะฟังตรงนี้จริงๆค่ะ ไม่จริงใจจริงๆพวกหนูรู้สึกเสียใจนะคะเสียใจมากๆผิดหวังท้อท้อกับระบบท้อกับเออนั่นแหละทั้งหมดที่พูดมานะคะท้อหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ท้อกับความคิดที่คุณพยายามจะปลูกฝังเราว่าโอเคเรื่องนี้ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานที่เขาได้บอกไว้ ใช่ไหมอีกไม่นานมันก็เปลี่ยนเอาเวลาตรงเนี้ยมาเรียนดีกว่าไหม ใช่ไหมคะทุกคน มาบอกให้หนูเรียน มาพาตัวเองให้รอดกว่านี้อ่ะพอพูดถึงเรื่องการเรียนตรงเนี้ย คุณลองย้อนกลับไปในช่วงสถานการณ์โควิดทุกคนเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เรียนไหมคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาเรียนออนไลน์ไม่ได้โทษระบบนะไม่ได้โทษระบบขอพูดตรงนี้ก่อนนะคะ นักเรียนนะคะก็ <coughs> รัฐบาลมีมาตรการให้ทุกคนนะคะมากักตัวอยู่ที่บ้านซึ่งตรงนี้มันกระทบไปถึงการเรียนของพวกเราด้วยนะคะเพราะช่วงวิกฤตเนี้ยมันกินเวลาเปิดภาคเรียนของเราค่ะ และต้องมาลำบากครอบครัวอีก นับเศษเหรียญ มีพ่อไหมว่าซื้อมือถือให้ลูกสองพัน แควกไปสองพันค่ะไป ขอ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 ขยายตรงนี้แควกแปลว่า หยิบขึ้นมาอ่าใช่ เผื่อเผื่อคนกลางไม่รู้จักแควกมาสองพันไปร้านร้านขายมือถือกับร้านยายนางยายกับร้านพาร้าน ลูกสองพันนี่สื่อสื่อมือถือได้ไหมอะลูกเอามาเรียนออนไลน์ คุณคุณพนักงานบอกไม่ได้ค่ะคุณป้าคะสองสามพันเออสองพันมันไม่พอค่ะต้องสามพันขึ้นแล้วเราจะเอาตรงไหนมาเรียนล่ะคะเนี่ย ลำบากผู้ปกครองกันโอ้โห ไม่อยากจะพูด ค่ะ เอาแล้วตรงนี้นะคะเราจะไม่โทษการสอนของคุณนะคะในคลาสเขาอะไร Google Classroom กับ Meet ใช่ไหม ไม่ได้เรียนเลยค่ะ <laughs> ขอบอกตรงนี้ไม่ได้เรียนค่ะเรียนบางวิชาค่ะเรียนเฉพาะครูที่เขาทำเป็นค่ะระบบนี้ ครูที่ทำไม่เป็นใส่แต่ชื่อกับวิชามาค่ะในห้องว่างเปล่า ครูบางคนเอามางาน list เลย สิบยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ สรุปทำไม่ทันค่ะนักเรียนไม่รู้ที่ <laughs> ว่ามีวิชานี้โอ้โหนี่คือความน่าอับอายของระบบการศึกษาไทยนะคะก็ไม่ขอขอขอไม่โทษระบบแล้วกันขอขอไม่โทษขอไม่โทษคุณครูแล้วกัน ขอโทษระบบมันดีกว่าค่ะ คุณทำตรงนี้ให้มันดีกว่านี้ได้ไหม เอ้ยเด็กมานั่งด่าตามหลังอยู่อ่อยอะ ค่ะแล้วพอเปิดเทอมมาเอางานก็มาเยอะเลยค่ะเพราะว่าเร่งรัดเวลาแบบไม่ทันแล้วเพราะว่าเปิดเทอมมาก็เท่าไหร่แล้วอะ เร่งรัดเวลางานมาเยอะบ้างอะไรบ้าง แล้วมา สรุปเนี่ยปัญหามันจบที่ใครคะที่ครูหรือที่เรา ที่ใครคะสรุปปัญหาทั้งหมด จบที่เรา คุณครูคุณครูบ่นว่าเรียนออนไลน์สลับวันคู่วันขี้ จ้าเหนื่อย เหนื่อย นักเรียนไม่เหนื่อยว้าว วันหนึ่งนอนวันหนึ่งมา ไม่ไหวค่ะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะขอเปลี่ยนมาหัวข้อนี้เลยกัน ถ้าการเมืองดี ดีอะไรถ้าการเมืองดีมันจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อเยาวชนไทยนะคะค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะถ้าหากการเมืองดีเราทุกคนจะได้สิทธิ์เรียนฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นไปได้นะไม่ได้ขออะไรมากนะ ไม่ได้ขอ อ่า ปรบมืออีกครั้งค่ะ ข้อสองค่ะถ้าหากการเมืองดีนักเรียนทุกคนจะมีเทคโนโลยีได้ใช้อย่างทั่วถึงค่ะ ไม่ใช่พอเรียนออนไลน์ไปขอพลอยเพื่อนเย่เย่ซูยังโน้ตโน้ตบุ๊กมา อ๋อยังยังยัง เอ๊ะเลขกันตาเดือนไม่มีสรุปมันไปนั่งไปนอนค่ะไปนอน จริงๆค่ะตรงนี้ ข้อสามค่ะ ถ้าหากการเมืองดี เรานักเรียนทุกคนจะได้รับระบบการศึกษาที่พัฒนาขึ้นค่ะอ่ะตรงนี้ขอขยายความนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ โทรศัพท์นี้เมื่อรุ่นสมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ รุ่นแม่หนูบอกว่า รุ่นซักเอ่อรุ่นซักกระดูกหมาเอ้ยรุ่นกระดูกหมาซักหัว ใช่ อันนี้คือเอ่อรุ่นพระเจ้าเหานะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะตัดภาพมาที่ปัจจุบันอ่ามีแล้วค่ะระบบสัมผัสเรียบร้อย นี่เขาเรียกว่าการพัฒนาค่ะ พัฒนาตรงนี้คือพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วตัดภาพมาที่การศึกษาไทยค่ะ โอ้โห ภาพขาวดำอยู่เลยช่วงนั้น <laughs> นั่งกันเป็นระเบียบอยู่โต๊ะเก้าอี้ มีหน้าจอมีคุณครู ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะทุกคน มันจะดีกว่าไหมถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้ไม่ใช่แค่การนั่งเรียนในห้องเรียนเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะมีครูมีกระดานค่ะ แล้วก็ <coughs> ในเมื่อการศึกษาไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกคนจึงต้องดิ้นรนค่ะนำมาสู่ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าการเมืองดีทุกคนจะไม่ต้องดิ้นรนเรียนพิเศษค่ะ ตรงนี้ขอไม่ขยายความนะ เดี๋ยวจะกระทบหลายฝ่าย ข้อห้าค่ะ มันจะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำในโรงเรียน ถูกต้องไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เด็กห้องเรียนพิเศษ กับเด็กห้องเรียนทั่วไป ทั่วไปอุ๊ยหลุดหลุดหลุดเดี๋ยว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 เขารู้ <laughs> ยกตัวอย่างง่ายๆ เด็กห้องเรียนพิเศษ มีอะไรบ้างคะสิทธิของเขา จ่ายเงินมากกว่า ได้อะไร ได้ห้องแอร์ ห้องประจำ ไม่ต้องเดินเรียน เอ่อ ได้อะไรอีกอะ ห้อง ห้องทดลอง ห้องพิเศษต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ห้องเรียนพิเศษ ห้องอะไร ตัดภาพมาที่นักเรียนทั่วไปค่ะ นักเรียนห้องทั่วไป เดินก็เดินเรียนอีก ยิ่งใส่แมสขึ้นบันไดชั้นสี่ คุณคิดว่าเหนื่อยไหม ถามว่าเรียนกับเดินขึ้นบันไดชั้นสี่นี่ อันไหนจะตายก่อน <laughs> ใช่ค่ะ คุณภาพชีวิตมันก็แตกต่างกัน ถ้าเรานิยามคำว่าคุณภาพเอ่ยคุณภาพชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นเพราะเงินใช่ไหม ถ้าเรานิยามตรงเนี้ย ถ้างั้นขอยกงบประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ว่าด้วยการซื้อเรือดำน้ำตรงนี้ได้ไหมคะ อ่าค่ะ ถ้าเอามาลงทุน เอางบตรงเนี้ยมาลงทุนกับเด็กนักเรียนหรือเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ เราจะได้รับอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย ในการเดินทางไปโรงเรียนของเด็กๆ ถ้าเราเอางบ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทตรงนี้มาลงทุน เราจะได้อะไรคะ รถเมล์พลังไฟฟ้า วงเล็บพร้อมซ่อมบำรุง คันละ สิบแปดจุดหก ล้านบาท ตรงนี้ได้แล้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อย คันค่ะ เด็กหาดใหญ่ว่าคลานคลานอีไม้จุรากับการนั่งซ่องเท้าเหรอจะไปนั่งรถเมล์ไฟฟ้าพร้อมซ่อมบำรุง ค่ะมาที่ข้อสองนะคะ แหล่งเรียนรู้อย่างห้องสมุดประชาชนค่ะถ้าหากเราเอางบตรงนี้มาลงทุนก็จะได้อีกค่ะห้องสมุดประชาชนหลังละยี่สิบสองล้านบาทสร้างได้ หนึ่งพันยี่สิบสอง แห่งค่ะ ไม่ปักไปเบลอในห้องสมุดประชาชนเอ้ยในห้องสมุดโรงเรียนกู้ยิกอีตาย ครูยิกอยู่นะคะ ค่ะมาที่ข้อสามข้อสุดท้ายเลยอะ ตรงนี้ง่ายๆเลยโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาค่ะมาแจกนักเรียนเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาทได้แล้วค่ะ เก้าแสน เครื่อง ไม่ปักไปเบลอไปขอยืมไปขอตอดเพื่อนดิ <laughs> ไปตอดเพื่อนอยู่เรียนออนไลน์นะคะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะท้ายสุดเลยขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อนๆนักเรียนหรือรุ่นน้องทุกๆคนนะคะที่กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันภายในโรงเรียนนะคะขอให้ทุกคนอย่าท้อค่ะ หนึ่งเสียงของทุกคนมีความหมายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่พวกเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ขึ้นได้ค่ะเพราะการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน ถูกไหมคะ และตรงนี้ขอขอบคุณโรงเรียนมากค่ะที่บอกให้หนูออกมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่กล้าจะสอนหนู ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องนุ่นหน่อยนะคะ